สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวม.รังสิตทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมนะฮะ จะทำคลิปวิดีโอนะฮะ ส่งเข้าประกวดกับเขาเหมือนกันนะฮะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว นึกยังไงไม่รู้ ก็เลยส่งมา ลองฟังดูนะฮะ วันนี้นะฮะก็จะมา cover เพลงโอ้ยโอ้ยนะครับแต่เป็นโอ้ยโอ้ยม.รังสิตฮะ ก็เป็นตัวแทนของรุ่นน้องๆนะฮะมาร้องเพลงให้รุ่นพี่ฟังนะฮะ โอเคฟังกันเลยดีกว่าฮะ ตั้งแต่เรียนรังสิตหลายปีเกรดเฉลี่ยไม่ดีดังที่ฝันใฝ่ อยากจะเรียนจบไปให้ไวเทอมแรกโดนทายงงชีพายเลย ได้แต่งงคงเรียนไม่ไหวมันสับสนโอ้ยอยากเลิกหรืออยากเรียน โอ้ย เข้าปีหนึ่งเราเป็นเฟรชชี่มีพวกรุ่นพี่ตะโกนว่าใส่ ไอ้พวกเราก็งงชิบหายหรือว่าพอพี่ตายพี่เลยอารมณ์ไม่ดี อยู่ใกล้กันก็เพียงก้าวเดียวแม่งก็ร้องโอ้ยเดียวอยากวากหรืออยากโวย โอ้ย พวกมันหัวเราะชอบใจ งานเด่นคือพาน้องจับมือ เดินเรียงแถว แล้วพาขึ้นสแตนนั่งตบมือหน้าออดออด ตกดึกบังกันโล กินเหล้า นั่งต่อกง ทั้งคืน จะทนได้นานสักเท่าไหร่ หากไม่ไหว โอ้ยโอ้ย อยากจะกลืนกินเหล้าทั้งคืนพวกพี่พกปืนมาทำเตะใส่ หัวปิงปองเดินมาไวไวไล่ให้กลับบ้านไปนี่เพิ่งจะเที่ยงคืน เพิ่งจะกินยังไม่ทันอิ่มก่อนไล่เหล้า แบบนี้แทบขาดใจ โอ้ย ต้องไปกินไก่ป่าต ขอบคุณครับ ก็จบลงแล้วนะฮะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ โปรดรับพิจารณาคลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะ หรือว่าไปตรงกับบุคคลใดก็ต้องกราบขอโทษไปตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอบคุณไอดอลนะฮะพี่โน้ตอุดมนะฮะ ที่ทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมานะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ